สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆเด้อพี่น้อง สงสัยสิเที่ยงแล้วแหละเนาะ เฮาก็สิมาห่อข้าวต้มพี่น้องป้องปาย ตอกก็ตั้งแต่อีพ่อจักให้ มันก็ยังใช้ได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย ตอกฝีมืออีพ่อ ฝีมือคุณพ่อ จักมาให้เฮา อย่าเสียงดัง ปะปี้เห็นน้ำไหม ปะปี้ เห็นน้ำไหม จ๊ะ
อ๋อ อะไร
สบายดีพี่น้อง
อีน้ำมันไม่ได้อยู่ในห้องนะ
ดูนี่แม่ แม่จะห่อข้าวต้ม มันจะเป็นข้าวต้มหรือมันจะเป็นข้าวหมกนะ
มีกระดานมีจองซี่
จ้า ดูนี่ให้ด้วย โอ้ย จะเป็นไหมเนี่ย ตอกตั้งแต่ตาจักให้แม่หนูนั่นนี่
ฮะ
ตอก
ตอนไหน สภาพใบกล้วยหนู
กล้วยสุกสุกจ้า <laughs> สิห่อเป็นบ่เด้เนาะ พี่เท็น
ร้อย
มาดูให้แม่
เดียว
<laughs> ข้าวต้มแม่น้องเท็นจะมัด พี่น้องบ่หาความงามเนาะ ขอให้แต่ข้าวสุกเนาะ <laughs> ขอให้แต่ข้าวสุก ว่าซั่นเด้ บ่ได้หม่าข้าวพี่น้องจ้ะ ข้าวเหนียวก็สิเบิด ไม่เน้นความสวยค่ะ ตอกตั้งแต่อีโพจักหายไปหน่อย ตอนนี้ก็กี่ปีแล้วน่ะ ป้ากินโคมหนึ่งก็อิ่มแล้วเนี่ย ใบใหญ่กับห่อใหญ่แล้วบ่พี่น้อง ต้องสลับกัน ที่หลายก็สั่งมันเนาะ อ้ายข้าวต้มแม่น้องเท็น ข้าวต้มแบบกำพร้าแม่เนาะ ข้าวต้มกำพร้าแม่ ห่อกินเองเนาะ ห่อกินเองนะคะ ไม่ได้ห่อขายค่ะ <laughs> ห่อบ่งามคืออีแม่ดอกพี่น้องเอ้ย ห่อไม่สวยเหมือนยายหรอก บ่งามเน้นคุณภาพบ่ เน้นซุปเนาะพี่น้องจ้า พี่เทน สิ้นเดือนเจอกันที่ลาวจ้ะ มาดูให้แม่หน่อยครับ สามโคมอิ่มเลยค่ะ หามหัวควันเด้อพี่น้องหามหัวควันเด้อ เม่นได้แต่หามหัวควันเฮาเด้อ หนูอายค่ะ ข้าวต้มแม่น้องเท็นนะสิวะมีแต่ห่อซำ เดี๋ยวเราก็จะไปแช่น้ำก่อน ไม่เป็นไรห่อกินเองค่ะ <laughs> สิพี่น้องได้สามโคมแล้ว ได้สามคู่แล้ว ไม่ตรงกับบอกงาม เอา สมความบ่มี สมความบ่มีกุ๊กกล้วยเด้อพี่น้องอันนี้ก็ซื้อเขาเจ้าได้ไปตองกันละ ซื้อเขาเจ้านะคะ คอยละคิดว่าห่อซีนสิดอกไม่ใช่นะคะ พี่เทนครับ มาดูคลิปให้แม่หน่อยดินี่ มาดูให้หน่อย แบบว่ากินกันคู่เดียวพี่น้องไอ้อิ่มไปเลยเนาะ อิ่มไปเลยค่ะ นะคะ ข้าวต้มมา
เมียเลย
มืออ้อยพอง
เต้
เร็วเร็ว
เต้
ได้กี่นาทีแล้วคะ
เต้ 10
พี่น้องบ่นี้เขาก็เสียเวลาเด้อพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ อยู่ดีแพงเบิดสุขุสุคนเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
บรายบราย
บ๊ายบาย เอามาให้แม่